สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่หน้าวัดกลาง อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดคลองถมนะครับหรือว่าตลาดนัดคลองถมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตลาดคลองถมรัตนบุรีนี่เพิ่นมีทุกวันพฤหัสบดีนะครับของสัปดาห์นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ โอ้ป่วยมิตรวีงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศของ ตลาดคลองถมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับโอ้บรรยากาศ เป็นตะยางครับพี่น้องครับ คลองถมรัตนบุรีเนี่ยเป็นมีทุกวันพฤหัสนะครับพี่น้องครับทุกวันพฤหัสของสัปดาห์ คลองถมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นตลาดใหญ่นะครับพี่น้องครับโอ้ตลาดใหญ่แห้งครับพี่น้อง โอ้ของกินนี่หลายแห้งพี่น้อง โอ้ปิ้งปลาเข็งครับพี่น้องครับ หนึ่งร้อยบาทมีแต่โตใหญ่ๆเป็นตัวแสบนะครับพี่น้องครับ โอ้ของขายหลายครับพี่น้องครับ นี่ก็หอมแดง
ยินดีต้อนรับสินะคะแล้วสุดท้าย
เนี่ยจะอยู่หลังนี่แหละ เปล่า ร้านอยู่บ้านอยู่แล้ว
ข้ามจังหวัดบ่นี่
สามบาทนะคะลูกค้า ต้นหอยสามสิบเอ็ดบาทค่ะลูกค้าดูก่อนได้นะ
เลยจ้า หวานขึ้นตาหวานตัดขาเลยเด้อ
<laughs> นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัดคลองถมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นตลาดนัดทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ทุกวันพฤหัสของสัปดาห์ครับ คลองถมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ